อ่าโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็พามาเล่นสล็อตกันอีกเหมือนเดิมนะทุกคนมาปั่นสล็อตกันในหน้าเว็บ ambthai เหมือนเดิมนะฮะเว็บนี้มีฝากถอน wallet ด้วยนะคะทุกคนฝากถอน wallet แล้วก็ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากเติมเงินเอง ก็ชวนเพื่อนมาเล่นนะทุกคนเราก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุกยอดฝากที่เพื่อนที่เราชวนฝากเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากเติมเงินเองก็ชวนเพื่อนมาเล่นเยอะๆนะทุกคน และสำหรับใครที่สนใจเว็บดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเล่นโดยการกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะคะทุกคนเราทิ้งลิงก์เราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็กดเข้ามาเล่นเว็บเดียวกับเราได้เลยนะคะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นสล็อตให้ดูกันมาดูซิว่าเกมที่เราเล่นนี้จะแจกจะแตกเยอะหรือเปล่า ก็มาเล่นไปพร้อมกันเลยนะทุกคน ไปอ่าโอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม พี จี นะคะ เราจะมาลองซื้อฟรีสปินกัน เราพาทุนมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ ซื้อครั้งแรกลองเกมไปก่อน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ ดูซิว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราจะได้กำไรหรือเปล่าโอ้โห โอ้โห ตัวคูณทุกคน เอ้ย คูณยี่สิบสี่ โอ้โห พันเก้า ได้ทุนคืนแล้วทุกคน เราซื้อไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท โอ้โห นี่ยังไม่หมดอ่ะเนี่ย ได้มาพันเก้าแล้วอ่ะ เหลืออีกตั้งเจ็ดรอบ ว้าวโอ้โห เกือบ สองพัน อ่ะ มาลุ้นกันฮะทุกคนว่าเหลืออีก ห้าหกรอบนี้ โอ้โห ตัวคูณมาอีกฮะ โอ้ คูณสอง โอ้โห ทุกคน ไม่ได้มาดีขนาดนี้นี่เราพาทุนมาเยอะเพื่อที่ว่าเผื่อ เผื่อครั้งแรกซื้อไม่ได้อะเราก็จะเพิ่มเบ็ดแล้วก็ค่อยๆซื้อนะทุกคน <laughs> อันนี้ซื้อไปแค่พันห้าทุกคนเสียดาย น่าจะซื้อเยอะกว่านี้ ถ้ารู้ว่ามันได้เยอะขนาดนี้นะ โอ้โห ถ้ารู้ว่าครั้งแรกมันจะแตกดีขนาดนี้ ป่านนี้ซื้อเบ็ดละแพงไปแล้ว อือหือ โอ้โห big win มาเรื่อยๆเลยอ่ะทุกคน รอบนี้ได้แค่ big win นะ เมื่อกี้ได้ซูเปอร์ สี่พันเก้า โอ้ my god ห้าพัน ถึงห้าพันแน่นอนแล้วว่าเหลือเหลืออีกตั้งสามรอบอ่ะ เอ้ยห้าพันแล้ว โอ้โห เฮ้ย ตัวคูณ อือหือไม่ได้ นิดเดียว เหลืออีกสามรอบทุกคน สองรอบ เอ้ย รอบนี้ไม่ได้ รอบนี้ เอ้ย เออตัวเอะตัวคูณมาอีก ว้าว คูณสิบสอง หกพันทุกคน เสียดายนิดเดียว ถ้าเรารู้ว่าซื้อครั้งแรกแล้วมันจะแตกเยอะขนาดนี้ป่านนี้ ไม่ซื้อหรอกพันห้า ซื้อเยอะกว่านี้ป่านนี้ได้เป็นหมื่นแล้วนะนี่ อันนี้ซื้อมาแค่พันห้าแล้วเหมือนเข้า bet เหมือนเข้า scatter bet ยี่สิบบาทอะโอ้โหหกพันแล้ว หมดไปที่เรียบร้อยทุกคน แปด spin ได้มาหกพัน หกพันเก้าสิบเก้าบาท โอ้โห ซื้อไปพันห้า เราพาดูมาหนึ่งหมื่นห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สี่พัน เดี๋ยว เมื่อกี้สมองไม่ไหล กำไรสี่พันแล้วทุกคนซื้อครั้งแรกอะ สี่ห้าพัน โอ้โห โคตรดี อ่ะโอเคแล้วก็มา เราจะขอพอเท่านี้แล้วกันนะทุกคนในการซื้อ free spin ครั้งเดียว แต่เสียดายนิดนึงที่เราซื้อน้อยไปแต่ว่าก็ได้มานะฮะทุกคนเราซื้อไปพันห้าแตกว่าหกพัน เฮ้ย อ่ะสำหรับใครที่อยากลองซื้อตามนะทุกคนเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะคะ ก็สามารถมาลองซื้อกันดูได้ ครั้งเดียวซื้อครั้งเดียวได้กำไรเลยอะโอ้โห แล้วก็ได้เยอะด้วยนะ <laughs> โอเค วันนี้เราก็มาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะคะทุกคนได้เงินแล้วก็แยกย้ายไป บ๊ายบาย